ไม่วิ่งเข้าหาทุกข์ แต่จงเรียนรู้ทุกข์ ถ้าเราลองสังเกตชีวิตของเราเนี่ย มันมีหลายครั้งมากที่เรา วิ่งเข้าหาความทุกข์เอง เรารู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งนี้มันไม่ดี สิ่งนี้มันเป็นโทษ อย่างเช่นเรื่องของสุขภาพ เรารู้อยู่ว่าสิ่งนี้มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่ว่าเราก็วิ่งเข้าไปหามัน คือไปทำสิ่งที่มันเป็นโทษ เป็นพิษ เป็นภัยต่อสุขภาพ ทำทุกวัน ทำทุกวันจนผลมันแสดงคือความเจ็บป่วย ความเป็นโรคภัยต่างๆนานา นี่ก็คือการวิ่งเข้าหาทุกข์ ถ้าเกิดเป็นการเรียนรู้ทุกข์ เรารู้ว่า ร่างกายของเราเนี่ย มันมีความเจ็บป่วยที่ซ่อนอยู่แล้ว ที่มันยังไม่ปรากฏให้เรา มันยังไม่แสดงออกมาให้เราเห็น ปรากฏประจักษ์ชัด เพราะว่า ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีอยู่ แต่ถ้า เราเรียนรู้ทุกข์เนี่ย เรารู้ว่าร่างกายมันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันพร้อมที่จะเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา เราก็จะไม่ประมาท เราก็จะรู้จักเลือกเฟ้น ในการกินอาหาร ในการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อที่จะรักษาสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรง อันนี้คือการเรียนรู้ทุกข์ เรื่องของจิตใจก็เช่นเดียวกัน จิตใจของเราบางทีเราก็วิ่งเข้าไปหาทุกข์ครับ เราคิดสิ่งใดว่ามันเป็นทุกข์ เราก็จะคิดถึงแต่สิ่งนั้น ก็เป็นเรื่องแปลก อย่างเช่นเราโกรธใคร เราพยาบาทปองร้ายใคร เราก็จะคิดถึงแต่บุคคลที่ทำให้เราโกรธทำให้พยาบาท เราก็จะคิดถึงแต่จะทำร้ายทำลายจะเอาเรื่องจะเอาความอย่างนี้เป็นต้น แต่ใจเรามันไม่ค่อยน้อมไปในทางที่จะให้อภัย ไม่ค่อยน้อมไปในทางที่ เมตตา ใจมันไม่ค่อยน้อมมองให้เห็น ถึงสัจธรรมว่า อะไรมันคือทุกข์ อะไรมันคือเหตุแห่งทุกข์ เนี่ยครับ เรากำลังวิ่งเข้าไปหาทุกข์อยู่ ไม่ว่า เราจะ มีความอยาก นะครับ อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากเป็นนั่น อยากเป็นนี่ อยากไม่เป็นนั่น อยากไม่เป็นนี่ ถ้าเกิดเราไม่รู้ทันตัวความอยาก มันก็จะ เท่ากับว่าเราวิ่งเข้าไปหาทุกข์ เราอยากบังคับให้คนนั้น คาดหวังให้คนนั้นเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่เรารู้ว่า คาดหวังอะไรกับคนคนนั้นไม่ได้เลย แต่ว่าเราก็ยังอยาก แล้วพอไม่ได้ดั่งหวัง เราก็เป็นยังไงครับ เป็นทุกข์ เราคิดแก้ปัญหาไม่ออก บางทีมันคิดไม่ออก แต่ทุกวันนี้เราทำอย่างไรครับ เราก็พยายามคิดมัน คิดไม่ออกก็คิดเข้าไป ก็เป็นไงครับ เป็นทุกข์ปวดหัวตายเลย เรามัวแต่ไปวิตกกังวลในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น เราก็คิดซ้ำคิดวนไปวนมา ด้วยความกลัวจะอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งๆที่เรื่องยังไม่เกิดขึ้นคิดไปก็หาคำตอบไม่ได้ แต่เราก็ยังคิด นั่นแหละครับ คือการวิ่งเข้าหาทุกข์ ทุกข์เนี่ยมันเป็นสภาวะการบีบคั้นทั้งทางร่างกายกับจิตใจ ฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้จักเรียนรู้มัน เราก็จะรู้ถึงสาเหตุว่าสาเหตุอะไรที่มันทำให้เราเกิดความทุกข์ครับ สาเหตุอะไรที่ทำให้มันเกิดความทุกข์ แล้วเราจะมีหนทางในการที่จะแก้ทุกข์ได้อย่างไร ซึ่งพระพุทธศาสนาเนี่ย ให้คำตอบทุกอย่างแล้วครับ ถ้าเราเรียนรู้หนทางหรือมรรค ข้อปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้ถึงความสิ้นไปแห่งทุกข์ได้ ชีวิตของเราก็จะสบายตัวขึ้นเยอะ ทั้งทางร่างกายกับจิตใจ ร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันสัมพันธ์กัน ถ้าเรา ฝึกตัวเอง ให้อยู่ในหนทางแห่งความ ไม่ประมาทได้ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความเจริญ มีแต่ความสุข เพิ่มพูนความสุขมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเรายังอยู่ในหนทางประมาท เราก็มีโอกาสที่จะสร้างทุกข์ สร้างภัยเวรให้กับตนเอง ฉะนั้นครับ เราอย่าวิ่งเข้าหาทุกข์เลยครับ เพราะว่า แค่เรามีขันธ์ห้า มันก็ทุกข์โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ก็คือมันทุกข์จาก ความตั้งอยู่ไม่ได้ มันทุกข์จากความเปลี่ยนแปลง มันทุกข์จากความที่มันไม่มีอะไรแน่นอน มันทุกข์โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วครับ ร่างกายของเราเนี่ยต่อให้เราดูแลรักษาดีแค่ไหน แต่ยามมันจะเจ็บป่วย มันก็เจ็บป่วย ยามมันถึงเวลาต้องป่วย มันก็ต้องป่วยครับ แต่อันนั้นมันป่วยตามธรรมชาติตามกาลเวลา แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ป่วย แล้วเราจะไปวิ่งเข้าหาความเจ็บป่วยทำไมครับ เราก็ดูแลสุขภาพทำปัจจุบันให้มันดี เรารู้ว่าตอนนี้จิตใจของเรามันมีแต่ความเครียดแค้น ความคับแค้น เราก็ออกมาจากความเครียดแค้นสิครับ เพราะว่าความเครียดแค้นมันเป็นทุกข์ใช่ไหมครับ เราก็ออกมา พอออกมาแล้วใจมันก็จะคลี่คลายจากความทุกข์ มันก็จะปล่อยวาง เราก็จะเห็นสภาวะทั้งสองอย่างนี้ได้อย่างแตกต่างเลยว่า เวลาที่เราวิ่งเข้าไปหาความทุกข์มันรุ่มร้อนอย่างไร มันทุกข์เพียงใด แต่เวลาออกมาแล้วเนี่ยมันจิตใจมันโปร่งโล่งเบาสบายอย่างไร เนี่ยครับ เรา อย่าวิ่งเข้าหาความทุกข์ แต่เราจงเรียนรู้ทุกข์ ถ้าเราเรียนรู้ทุกข์เราก็จะแก้ทุกข์ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าหาความทุกข์ มันก็เท่ากับว่าเราวิ่งเข้าหากองไฟให้ไฟมันเผาตัวครับ ฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังวิ่งเข้าหากองไฟครับ อย่าเพิ่งให้ถึงกองไฟครับ เราหยุดก่อน เราวิ่งเข้าไปหาพอแค่สัมผัสไอร้อนของมัน เมื่อรู้ว่ามันร้อน เราก็ค่อยๆถอยออกมาครับ ถอยออกมา ถอยออกมา อย่าไปจมกับกองไฟให้ไฟมันเผาตัว ครับ สุดท้ายแล้ว อย่าวิ่งเข้าหาความทุกข์ ไม่วิ่งเข้าหาความทุกข์ แต่จงเรียนรู้ทุกข์ แล้วเราจะพ้นทุกข์ พยายามฝึกกันต่อไปครับ สิ่งพวกนี้ต้องฝึก ต้องอดทน ต้องมีความพยายาม สุดท้าย เราก็จะไปถึงเป้าหมายก็คือความพ้นจากทุกข์ที่แท้จริง